สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง SUPER_BIKER_SPARK หนึ่งสามห้า นะครับ วันนี้อยู่กันที่บ้านเช่นเคยนะครับ และที่อยู่ข้างหน้าที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นกันก็คือเป็นท่อนะครับ งานยิงทรายนะครับ เดี๋ยวผมจะมา พาเพื่อนๆดูว่าท่อใบไหนนะครับ เป็นไทเทเนียม และใบไหนเป็นสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนทายกันสัก ห้าวินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่ะ เพื่อนๆทายว่าใบไหนเป็นไทเทเนียมครับหนึ่ง สอง สาม หรือสี่นะครับอ่ะผมมาเฉลยกันแล้วกัน ใบแรกนะครับก็คือไทเทเนียมนะครับแท้นะครับ ส่วนใบที่สองเป็นสแตนเลสนะครับสามศูนย์สี่นะครับ ใบที่สามก็สแตนเลสสามศูนย์สี่ ใบที่สี่ก็สแตนเลสสามศูนย์สี่เหมือนกันอ้าวแล้วทำไมใบที่สองกับใบแรก งานมันสีอะไรก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นงานแรกของผมนะครับ ที่เอาคอท่อเนี่ยไปยิงทรายนะครับ อ่าเป็นคลิปก่อนๆหลังๆก็จะเป็น อ่าที่ผมทำไปก็จะเป็น อ่าใบขัดนะครับ เป็นใบขัด มันก็จะเงาออกเงานะครับ ทีเนี้ยเราขัดไปหลายครั้งเข้ามันก็จะเป็นรอยยาวอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ใช่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนตัวใหญ่ๆที่เป็นแท่นขัดอ่ะ ถ้าแบบแบบนั้นอ่ะ มันจะไม่มีปัญหาครับ แต่เนี้ยคือผมใช้ใบขัดหินเจียขัดนะครับ ใช้หินเจียเล็กนะครับ ขนาดสี่นิ้วขัด แต่เนี้ยมันไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสีลุ้งอะไรก็ขึ้นปกติ ทีเนี้ยผมก็เลยไปเจอร้านร้านหนึ่งนะครับ ที่เขารับทำยิงทรายนะครับ งานสีล้อเป็น powder coat นะครับ รับทั้งรถเล็กครับ จักรยานยนต์ รวมไปถึงล้อแม็กของรถยนต์ พี่เขาก็รับนะครับ เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะส่งมาทำนะครับ อ่ะต้องบอกก่อนว่าร้านพี่แกอยู่จังหวัดเลยนะครับ อยู่ <coughs> อำเภอเมืองเลยนะครับ น่าจะส่งมาได้ พี่แกน่าจะรับส่งอยู่ ก็เดี๋ยวถ้าคนไหนท่านไหนสนใจก็ทัก Facebook ของผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ส่งลิงก์ให้นะครับ ว่าเฟซหรือเพจของแกเป็นอันไหนนะครับ แล้วก็ไปสอบถามมาเลยว่าอ่าค่าแรงอะไรยังไงก็ถามกันเองนะครับ ผมจะไม่พูดมากนะครับ อ่ะทีนี้มาดูงานของเรานะครับ อันนี้ก็ผมได้บอกไปกันแล้วว่าไอ้ตัวนี้คือไทเทเนียมแท้ ตัวนี้คือสแตนเลส สแตนเลส สแตนเลส แล้วทำไม อ่ะ อยากให้ดู อันนี้คือสแตนเลส อ่า อันเนี้ยผมไปยิงทรายมาแล้วแต่ว่า <coughs> มือผมไปจับอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นรอยมือ ทีนี้ มันก็ ใช้ทินเนอร์เช็ด หรือน้ำมันน้ำมันสนเช็ดก็ไม่ออก อันเนี้ย <laughs> ผมน่าจะได้กลับไปหาพี่แกให้แก ยิงให้ใหม่ แล้วก็ อ่าแรปซีลใสมาเพื่อป้องกัน รอยนิ้วมือนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้โทษใครครับ โทษตัวเองที่ ไอไม่ไม่ละเอียดในการจับนะครับ ต้อง ใช้ถุงมือผ้านะครับ จับนะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าชิ้นงานโดนความร้อนเนี่ย มันจะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับ ทั้งสแตนเลสและไทเทเนียมนะครับ อ่าอันนี้ก็ <coughs> เป็นสแตนเลสเหมือนกัน นี่นะครับ อันเนี้ย <coughs> โอ้ยไออันเนี้ย หนึ่งสอง ชิ้นเนี้ย ผมได้ทำการ สั่งมานะครับ มันเป็นคอท่อตรงรุ่นนะครับ อันนี้ผมสั่งใน Shopee มานะครับ แต่เป็น ร้านที่น่าจะอยู่ อ่าไม่อินโดก็ <coughs> มาเลนะครับ มันจะเป็น ชุดของมันเลย รวมคอท่อด้วยตรงรุ่น Spark หนึ่งสามห้านะครับ ทีเนี้ยผมก็มาตัด นะครับ เพื่อผมก็จะทำเนี่ย ทำแบบเนี้ย อีกชุดหนึ่งนะครับเนี่ย ทำแบบเนี้ยไว้สวมอย่างเงี้ย อีกชุดหนึ่ง เนี่ย มันก็จะประมาณสวมประมาณเนี้ย เนี่ยสวมประมาณนี้ เพื่อ จะใช้ได้ หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็จะจัดทรงใหม่นะครับ ทีนี้ก็เป็นรอยละแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวว่างๆ มีเวลาว่างค่อยไปทำใหม่นะครับ อ่ะ สองตัวนี้ออกไปก่อน พามาดูตัวนี้นี่เห็นไหม เทียบกันเลย อ่ะ ใกล้ๆ อ่ะ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึง อ่า นี่ ทำไมรอยเชื่อมมัน ขอบเนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม ขอบตรงเนี้ย กับขอบตรงเนี้ยเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็เป็นงานแรกนะครับที่เชื่อม มันก็เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม งาน ผมก็ฝีมือผมก็ยังไม่ได้ ดีหรือเก่งอะไรมากมายนะครับก็ พอไปวัดไปวานะครับก็ประมาณนี้ ผมก็แปลกใจนะแต่ว่าสีมันเหมือนไทเทเนียมเลย ยิงทรายด้านมานะครับแล้วก็มาเชื่อมเห็นไหม มันก็จะสวยนะครับ นี่อันนี้ก็ประมาณนี้อันนี้จะเป็นท่อนของ อ่าท่อนกลางนะครับของ โปรไลเนอร์นะครับ ผมมาตัดแล้วก็เชื่อมตัวนี้ใหม่เพราะว่าไอ้โปรไลเนอร์มันเป็นสามสิบสองนะครับตัวเนี้ยผมใช้เป็นคอสามสิบห้ามิล อ่ะทีนี้ก็ พามาดูนี่เลย ชึบ อ่ะทีนี้คอจับกล้องก่อน ฮึบ นี่ ให้ดูกันใกล้ๆชัดๆ นี่ครับ งานเชื่อมผมก็พัฒนาขึ้นอยู่อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็อาร์กอนแก๊สอาร์กอนหมดแล้ว หมดพอดีกับสองท่อนนี้นะครับ ก็น่าจะได้เสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้มันขาดนะครับ คอท่อมันขาดบ่อยผมก็จัดการดามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ผลการยิงทรายนะครับ ผมว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ และชอบมากเลย เพราะว่ามันเป็นงานด้านเนี่ยสวยเลยครับโอ้ยแบบสุดจัดมากเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนผมประกอบนะครับ ใส่อยู่บนรถนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นรูปทรงแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ออกมา ส่วนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับ ที่รอผมรีวิวแบบจัดเต็มนะครับ อดใจรอก่อน ตอนนี้ขออ่าเซตรถเซตต่างๆ ให้มันลงตัวมากที่สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้เพื่อนได้ชมกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูครับ คอท่อนะครับ ไทเทเนียมและสแตนเลสนะครับ ยิงทรายนะครับ มันก็จะประมาณนี้ นี่อ่าอ่ะคลิปยาวไปละ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ